ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีณวัดเขาน้อย วันที่ 22 ถึง 23 ตุลาคม 2567 เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาชมในส่วนของรายละเอียดต่างๆกันนะครับ ว่า มีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างเรากลับมาพูดคุยกันอีกทีนึงครับ ฝากคุณผู้ชมนะครับกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนครับแล้วว่าในเทปนี้เนี่ยเราจะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมแล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆนั้นจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลยครับ 0993154905 งานบุญงานวัดงานมัสยิดงานบวชงานศพงานแต่งงานอื่นๆครับฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลย หรือจะเป็นการร้องเรียนร้องทุกข์ต่างๆมา ว่าตรงนั้นเป็นแบบนั้นตรงนี้เป็นแบบนี้ฝากข่าวมาครับเดี๋ยวผมก็จะส่งทีมงานไปดำเนินการตรวจสอบครับถ้า ไปดำเนินการตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะส่งเรื่องไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เขารับผิดชอบที่เขารับผิดชอบให้รับทราบแล้วก็ดำเนินการจัดการนะครับถ้าหน่วยงานราชการนั้นไม่จัดการเราก็ค่อยด่าประจานหน่วยงานราชการนั้นอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันไร้ประสิทธิภาพมันไอ้สันดานหมานะครับสำหรับหน่วยงานราชการนั้นๆที่มันปล่อยปละละเลยเรื่องต่างๆที่พี่น้องประชาชนเขาร้องเรียนไปนะครับ ด่าไปครับด่าไอ้สันดานหมาหน่วยงานราชการไอ้สันดานหมาด่าไปครับไม่ผิดหมิ่นประมาทนะครับด่าไปเลยครับชี้หน้าด่าก็ยังได้เลยครับไม่ผิดหมิ่นประมาทนะครับ ด่าไปครับ หรือจะฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับฝากข่าวนู่นนี่นั่นไว้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้เช่นกันครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมาแล้วก็นำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะนำมาโพสต์ประชาสัมพันธ์ในสื่อโซเชียลของบ่าวจอมเน็ตซิมให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือจะติดต่อโฆษณาครับ 0993154905 นะครับ30 เทป 1,000 บาท หรือจะเป็นการแบ่งเป็นเทปละ 100 บาทเท่านั้นเอง หรือจะติดต่อกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้เช่นกันนะครับในการลงโฆษณาผ่านทุกสื่อโซเชียลของร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์และก็ธุรกิจในเครือของเขาก็สามารถที่ติดต่อลงโฆษณากันได้เลยเช่นกันนะครับเขาก็จะโพสต์ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมอยู่ที่ประมาณ1รอบขึ้นนะครับอาจจะเป็น2รอบหรือ3รอบแล้วแต่ในแต่ละวันนะครับถ้าเป็นวันวันละ100 บาท ถ้าเป็นเดือนเดือนละ 1,000 บาทสำหรับการร่วมการโฆษณากับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยครับ 0993154905 นะครับบ่าวจอมเน็ตซิมจะเน้นประจานเจ้าหน้าที่รัฐหรือข้าราชการที่มันปล่อยปละละเลยกับการที่พี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อนนะครับ ดีเจจอมบ่าวจอมเน็ตซิมครับพร้อมที่จะประจานครับแล้วก็ด่าไอ้สันดานหมากับหน่วยงานราชการนั้นๆด้วยนะครับด่าไปครับไม่มีปัญหาครับ ไม่ผิดไม่ประมาทครับด่ามันจะฟ้องก็ฟ้องไปครับไอ้พวกฉากหัวตายายทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ผิดหมิ่นประมาทครับ นะครับทีนี้มาดูในส่วนของเราครับ นะครับในส่วนของเราก็คือข่าว ทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2567 นะครับ ช่วงเนี้ยกำลังจะถึงแล้วก็คือช่วงของฤดูกาลของการทอดกฐิน นะครับ ก็ เราเริ่มทอดกฐินกันเนี่ยตั้งแต่วันชักพระนะครับ ชักพระรากพระวันไหนก็คือเริ่มนับหนึ่งของการทอดกฐินเรื่อยไปจนกระทั่งถึงวัน ลอยกระทง วันลอยกระทงคือวันสุดท้ายของการทอดกฐินในปีนั้นๆนะครับ แต่การจะทอดกฐินได้นะเหมือนที่บอกไปข้างต้นในหลายๆเทปว่าการจะทอดกฐินได้นั้นเนี่ยจะต้องเข้าองค์ประกอบหนึ่งมีพระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาครบ 3 เดือนครบ 5 รูปขึ้นไปครับ 2. พระภิกษุสงฆ์ทั้ง 5 รูปนั้นจะต้องมีการปวารณาตนในตอนเข้าพรรษาไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ปวารณาตนไม่เอาพระภิกษุนั้นมานับในรวม 5 รูปขึ้นไปนะครับ เอามานับรวมไม่ได้ เมื่อพระภิกษุสงฆ์ไม่ครบ 5 รูป ทอดกฐินไม่ได้นะครับ เปลี่ยนไปเป็นทอดผ้าป่าแทน นะครับ หลักในการรับองค์กฐินมี 2 ข้อหลักๆใหญ่ๆสำคัญอยู่ 2 ข้อแค่นี้แหละครับ มีพระภิกษุสงฆ์ครบ 5 รูปขึ้นไปครับ 2. พระภิกษุสงฆ์ทั้ง 5 รูปขึ้นไปนั้น จะต้องมีการปวารณาตนตอนเข้าพรรษาไว้ด้วย ถ้าไม่ปวารณาตนก็คือจบครับ ถ้าไม่ครบ 5 รูปรับกฐินไม่ได้ ต้องเปลี่ยนไปเป็นรับผ้าป่านะครับ หลายๆท่านหลายๆคนหลายๆตัว ชาวพุทธนี่แหละตัวดีแหละครับ ไม่รู้เรื่องและเสือกพูดแบบ เสือกๆนะครับ นิสัยสันดานหมาพีแหละครับ นะครับ ทอดกฐินครับ วัดเขาน้อยอยู่ที่ตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับ ในวันอังคารและวันพุธที่ 22 และ 23 ตุลาคม 2567 ครับ ตรงกับแรม 5 ค่ำและ 6 ค่ำเดือน 11 ปีมะโรงนะครับ กูอ่านออกเสียงว่า 11 เนี่ยมึงจะเสือกทำไมอีก เป็นการอ่านออกเสียงแบบ แบบทหารเรือนะครับ ออกเสียง 11 21 31 เป็นการอ่านออกเสียงแบบทหารเรือ มึงจะบอกว่า20 11 ก็เรื่องของมึงครับ แต่กูจะบอกว่า 11ทำไมกูจะอ่านออกเสียงแบบทหารเรือไม่ต้องเสือกนะครับด่าเสือกไม่ผิดกฎหมายอีกครับด่าเสือกไม่ผิดหมิ่นประมาทอีกครับด่าเพอชี้หน้าด่าอีเสือกไอเสือกด่าไปได้เลยครับไม่ผิดหมิ่นประมาทนะครับ อันนี้ขอสอนกฎหมายไปในตัวครับ มาดูรายละเอียดกำหนดการกันครับ วันอังคารที่ 22 ตุลาคม 2567 ตรงกับแรม 5 ค่ำเดือน 11 ปีมะโรง เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปเขาจะทำการสมโภชองค์กฐินที่วัดเขาน้อยครับ ว่าต่อมาวันพุธที่ 23 ตุลาคม 2567 ตรงกับแรม 6 ค่ำ เดือน 11 ปีมะโรง นะครับ 9 โมงตรงเนี่ยองค์กฐินคณะกฐินจากสถานที่ต่างๆ มาพร้อมเพรียงกันที่วัดเขาน้อย แล้วก็เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรต่อมานะครับ 12 นาฬิกา 30 นาทีมีพระธรรมเทศนา1กัน แล้วก็ 13 นาฬิกา 30 นาทีถวายองค์กฐิน พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำแล้วก็เสร็จพิธีนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้ ไม่สะดวกในการเดินทางไปร่วมทอดกฐินที่วัดเขาน้อยเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารของวัดเขาน้อยกันได้นะครับเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทย นะครับเลขที่บัญชี 910-084-5795 910-084-5795 ชื่อบัญชีวัดเขาน้อยครับสามารถที่จะทำบุญกันได้เลยตามกำลังศรัทธานะครับที่วัดเขาน้อยในส่วนของการทำบุญทอดกฐินสามัคคีกันครับ แล้วก็สำหรับในเทปนี้จะมีในส่วนของโฆษณาแฝงเข้ามาในส่วนของโปรโมชั่นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ dtac ในระบบเติมเงินนะครับเป็นตัวเน็ตไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วคุณผู้ชมกดตามรหัสตรงนี้ได้เลยราคานี้รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับของขึ้นเลยครับถ้าพูดถึงเรื่องของราชการสันดานหมาเนี่ยนะครับที่มันปล่อยปละละเลยเรื่องของประชาชนที่เขาเดือดร้อนและมันปล่อยปละละเลยไม่ดูแลไม่ใส่ใจนะครับของขึ้นเลยครับกับอีกตัวนึงก็คือพวกไอ้นักการเมืองตายายทั้งหลายแหล่นะครับชาวบ้านประชาชนเขาเดือดร้อนน้ำท่วมไม่เคยเห็นหัวไม่เคยเห็นหัวนักการเมืองเข้าไปช่วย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 ในตอนแรกเลยครับนักการเมืองไปถ่ายรูปแชะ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 สร้างภาพเปรตอยู่ได้นะครับ ลองดูครับน้ำท่วมแต่ละสถานที่มีไหมล่ะครับนักการเมืองที่ลงไปช่วยตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงจบไม่มีครับ มีแต่ทหารมีแต่อปปร.มีแต่อาสาสมัครมีแต่กู้ภัยกู้ชีพที่ลงไปช่วยตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งน้ำแห้งน้ำเสร็จกวาดกวาดกวาดบ้านให้กับพี่น้องประชาชน มีคนเหล่านี้ทั้งนั้นไอ้พวกนักการเมืองไอ้พวกข้าราชการทั้งหลายแหล่บางหน่วยงานอ่ะไปถ่ายรูปแชะแชะสร้างภาพว่าได้ลงไปช่วย มาเหยียดแหมมึง นะครับ ต่อของเราครับ ของขึ้นทุกทีครับถ้าพูดเรื่องไอ้พวกตายายนี้ครับ ต่อครับของเราโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ครับตัวนี้ในระบบเติมเงินครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครตามนี้ได้เลยครับไม่ลงรายละเอียดเยอะเพราะเป็นตัวโฆษณาแฝงนะครับ AIS ตัวนี้เหมือนกันครับระบบเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครได้ทุกเบอร์เน็ตแม้ลด speed มาลดความเร็วกดตามรหัสตรงนี้ได้เลยจะเอาตัวไหนโปรไหนก็ว่ากันไปครับตัวนี้ก็เหมือนกัน AIS ในระบบเติมเงินครับ จะเอาตัวไหนโปรไหนก็ว่ากันไปครับกดสมัครกันได้ตามนี้ได้เลยนะครับ มาต่อไปของเราครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเรื่องของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังครับ 0826499917 ID Line SAIWUTCOMPUTER ครับเอาเบอร์โทรมา add ไลน์ก็ได้นะครับ add ไลน์ กรุณามีรูปหน้าโปรไฟล์เป็นของตนเองนะครับเอาหน้าหมามาเขาไม่รับนะครับไอ้พวกคนหน้าหมาทั้งหลายเลยเขาไม่รับเป็นเพื่อนนะครับในไลน์ กรุณาเอาหน้าตัวเองมาใส่นะครับอย่าเสือกเอาหน้าหมามาใส่ไอ้พวกคนหน้าหมาทั้งหลายเลย นะครับหลอกด่าไปในตัวนี่แหละกูละสัตใจจริงๆนะติดตามช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยครับมึงมาตรวจติดตามก็เรื่องของมึงครับมึงเผลอเข้ามาดูก็ระบบนับยอดให้แล้วครับแค่นั้นแหละจบไม่มีอะไรมาก นะ ต่อมาครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับกับงานทอดกฐินสามัคคีครับ ประจำปี 2567 นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะร่วมบุญทอดกฐิน กฐินทอดได้ปีละ1ครั้งจะต้องเข้าองค์ประกอบ 1 มีพระภิกษุสงฆ์ครบ5รูปขึ้นไป 2. พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดนั้นจะต้องมีการปวารณาตนในตอนเข้าพรรษาไว้ด้วยนะครับถึงจะรับองค์กฐินได้ แน่ทอดกฐินเขาถึงได้บอกว่าเป็นบุญกุศลมหากุศลอันยิ่งใหญ่นะครับเพราะมีปีละครั้ง และองค์กฐินไม่ใช่ว่ารับกันได้ง่ายๆนะครับต้องมีองค์ประกอบ 1 2 ตามที่บอกไปข้างต้น แต่ถ้าองค์ประกอบไม่ครบนะครับก็จะต้องไปเป็นในส่วนของการรับผ้าป่าแทน นะครับ ขึ้นเสียงแข็งเลยนะ วัดเขาน้อยครับอยู่ที่ตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับ ทอดกฐินวันที่ 22 กับ 23 22 คือเริ่มงานสมโภชองค์กฐินเอาง่ายๆแบบชาวบ้านครับ 22 ตุลาคม 2567 ครับ เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปสมโภชองค์กฐิน นะครับสมโภชองค์กฐินที่วัดเขาน้อยนะครับจะถามเปรตมาอีกว่าสมโภชที่ไหนก็สมโภชที่วัดนะครับสมโภชองค์กฐิน วันพุธที่ 23 ตุลาคม 2567 ครับ นะย้ำอีกครั้งหนึ่ง9 โมงเช้า องค์กฐินแต่ละสถานที่ไปพร้อมกันที่วัดเขาน้อย 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร 12 นาฬิกา 30 นาที มีพระแสดงมธรรมเทศนาหนึ่งกัน นะครับแล้วก็ 13 นาฬิกา 30 นาทีถวายองค์กฐินแล้วก็พระสงฆ์อนุโมทนาบุญกรวดน้ำเสร็จพิธีครับ นี่คือในส่วนของการทำบุญทอดกฐินสามัคคีที่วัดเขาน้อยตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับ ย้ำบัญชีอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการร่วมกันทำบุญผ่านบัญชีธนาคาร ชื่อบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 910-084-5795 5 นะครับ 5 อีกตัวหนึ่งครับ วัดเขาน้อยครับชื่อบัญชี นะครับย้ำเลขบัญชีอีกครั้งหนึ่ง 910-084-5795 นะครับธนาคารกรุงไทยทำบุญกันได้ตามกำลังศรัทธาครับของขึ้นแล้วครับของขึ้นเครื่องร้อนแล้วครับ พูดถึงไอ้พวกหน่วยงานข้าราชการบัตรลวกอุบัติชาติชั่วสันดานหมาทั้งหลายแหล่ที่มันปล่อยปละละเลยในเรื่องของพี่น้องประชาชนที่เขาได้รับความเดือดร้อนต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ให้เปลืองภาษีประชาชนอยู่เจ็ดแมมมึงนะครับด่าลงนี้แหละ ไม่ได้บอกนะครับว่าหน่วยงานไหนไม่ผิดหมิ่นประมาทนะครับมึงไม่ต้องมาฟ้องกูหรอกกูไม่ได้บอกว่าหน่วยงานไหนนะครับ นะ ฝากพี่น้องประชาชนครับ ทำบุญกันเยอะๆครับที่วัดเขาน้อยครับแล้วก็มีฝากมานิดนึงครับขอเสริมไปด้วยครับในเรื่องของการทำบุญทอดกฐินสามัคคีวัดปนรสารามหรือวัดผัง15อยู่ที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับจะทำการทอดกฐินกันในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 นี้ครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมงานทอดกฐินกันได้เลยนะครับเขาทอดกฐินวันที่ 27 ส่วน 26 นั้นคือเขาเริ่มงานไอ้บาทลวก อีเปรตนะครับ26 ตุลาคม 2567 คือเขาเริ่มงานแต่เขาทอดกฐินจริงๆก็คือวันที่ 27 ตุลาคม 2567 เจ็ดแม่มึงเล่งมาดูฟังเลยแต่ละตัว นะครับ แล้วทีนี้ หลายๆท่านบอกว่า ไม่สะดวกที่ไปที่วัดทำบุญผ่านบัญชีธนาคารออนไลน์ได้ไหมได้ครับเดี๋ยวขอดูบัญชีธนาคารก่อนครับ บัญชีธนาคารธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับชื่อบัญชีวัดปนราสารามเลขที่บัญชี 02 021 714 2503 นะครับถูกไหมล่ะครับไม่ได้ดูสคริปต์ เลขที่บัญชี 02 021 714 2503 ครับเป็นเลขบัญชีวัดปนราสารามวัดผัง15ครับจะทำการทอดกฐินกันในวันที่27ตุลาคม2567นี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลของการทอดกฐินแล้วนะครับแต่ต้องเข้าประกอบ 1 2 ตามที่บอกไปข้างต้นนะครับเพราะฉะนั้นเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับวัดใดต้องการจะ ฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องการทอดกฐินก็ฝากข่าวมาได้เลยครับ0993154905นะครับแต่ผมก็จะนำมาบันทึกเทปบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ของขึ้นเลยครับของขึ้นครับของขึ้นตั้งแต่เช้าเลยครับมาหยัดแมมมัน นะครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ